<laughs> ดักรอมาก่อน อะไรวะ โอเค แล้วกูโดนเลยไง เยอะเหลือเกิน อ๋อเมื่อกี้เวทโดนเปลี่ยนใจไงโดนเปลี่ยนใจเปลี่ยนใจดักรอ เปลี่ยนมาดิเปลี่ยนมาดิ โอ้แล้วให้ตาหน้าให้ดักรอคืนแล้วผมก็จะโดน2,400หรอ โอ้ใส่2ใบ ไอ้เหี้ยกูจบแล้วไอ้เหี้ยใบนี้เมื่อ monster เปลี่ยนฝั่งนะครับสร้างความเสียหายคนที่ครอบครองการ์ดเป็นคนสุดท้ายเท่ากับพลังโจมตีแล้วแม่งใส่มา2ใบ แล้วกูโดนใช่ปะ เรียบร้อยกูโดนใช่ปะ ไม่ต้องลีลาเข้ามาโอ้โห2ทีไม่อร่อยว่ะคายทิ้ง เหี้ยไม่อร่อยมึงก็อย่าเด็กแต่ทีแรกสิว่า ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย หยุดเลยนะมึงไปเจอการที่มาจากไหนวะไอ้เหี้ยเอ้ยโคตรหนังหมาเลย